เมื่อกี้ได้ดูแล้ววิวดีๆ เราก็เอารถดีๆมาฝากกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ deepal นะครับ คันแรกในเมืองไทยที่เป็นรถ used นะครับ ไมล์ขึ้นเพียง 118 กิโลนะครับ ใครอยากได้ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นคันแรกแน่นอนที่เป็นรถมือสองในตลาดตอนนี้นะครับ อยู่ที่ผมเลยครับ มารับตอนนี้เลยวันอาทิตย์ยามดึกตอนนี้นะครับ ดำภายในสีส้มนะครับ เดี๋ยวไปดูภายใน ยังเปิดไม่เป็นเลยด้วย ดูดิเปิดไปแล้ว
Hi, my name is Deepal, and I'll be with you all the way.
นี่นะครับ ภายในสวยอลังการแน่นอนนะครับ ยังเล่นไม่เป็นเลยนะ แต่มาแล้วนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่ อย่าพลาดโอ้สีสวยนะเอาตรงเป็นเกล็ดแบบนี้นะครับ เป็นดำแต่เป็นเกล็ดสีเหมือน blue sapphire นิดๆนะครับ สวยเลยนะครับ แต่นี้เดี๋ยวกลับไปพรุ่งนี้ถ่ายดูว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ มีแล้วอยู่ที่นี่เลยนะครับ